ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ว่าไง เออคือว่า เออมีเงินให้แลกสักประมาณ ห้าห้าห้าดอลลาร์ไหมครับ ดูซ้าย ดูขวา กูไปดีกว่า สวัสดีพวกฉันชื่อเอเดรียน วันนี้ฉันก็จะมาถ่ายการทดสอบสังคม ที่ไหนที่ฉันไปปรากฏตัวเป็นคนตาบอด ฉันจะถามผู้คนเพื่อแลกเงิน ห้า ดอลลาร์นี้ แต่ว่าฉันจะยื่นเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ให้กับเขา แล้วมาดูกันว่าพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้นหรือเปล่า
Hello, hello.
ว่าไงคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ขอโทษทีครับ
ฮัลโหลรอแป๊บนึงนะ มีอะไรเหรอคะ
คือว่าคุณคุณมีเงินให้แลกสักห้าดอลลาร์ไหมครับ
อ๋อ
แค่ต้องการแลกเหรียญนะครับ
ฉันมีเศษอยู่แค่นิดเดียวเองอะคุณต้องการแลกเท่าไหร่นะ
แบงค์ห้าดอลลาร์ครับ
รอสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันจะโทรกลับนะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันโทรกลับ ใช่ บาย
ผมต้องการที่จะเอาเหรียญไปให้เพื่อนนะครับ ไปจ่ายค่าจอดรถ อยู่ตรงแถวๆมุมนู้นนะครับ
นั่นไม่ใช่แบงค์ห้าดอลลาร์นะ นั่นมันห้าสิบ
อ๋อ ผมยื่นให้คุณห้าสิบดอลลาร์เหรอ
คุณยื่นให้ฉันห้าสิบดอลลาร์ตรงนี้ห้าดอลลาร์ของคุณ
ขอบคุณมากครับ
เออ ฉันไม่คิดว่าฉันจะมีห้าดอลลาร์เพื่อแลกกับคุณหรอกนะ นี่เงินของคุณ ถือไว้ก่อนนะ
Hello, hello, hello.
ว่าไงพวกนายจะไปไหน เออขอโทษทีครับ คุณมีเงินให้แลกสักประมาณห้าดอลลาร์ไหมครับ ผมต้องการที่จะแลกเงินไปให้เพื่อนนะครับ ฉันคิดว่าฉันมีนะรอแป๊บนึง เอาไว้ซื้อตั๋วจอดรถนะครับ นี่ครับ นี่ห้าดอลลาร์ใช่ไหม ใช่เลยพวก โอเค ผมได้มาแล้ว เดี๋ยวผมขอนับก่อนนะ เออนี่ครับห้าดอลลาร์
เอ่อ จริงๆแล้วมันห้าสิบดอลลาร์นะคะ อันเนี้ย
อ๋อห้าดอลลาร์อยู่ตรงนี้แล้วครับ
นี่ค่ะห้าดอลลาร์อยู่นี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยคนพิการอย่างผม
แล้วก็เอามาให้ฉันแล้วก็
ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้น่าจะเป็นห้าดอลลาร์นะคะ
อันนี้ห้าดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เอ่อ อันนี้สองดอลลาร์ อันนี้ห้าแล้วก็ยี่สิบเซนต์ค่ะ
เออขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใช่ยินนั่นหรือมันอิจฉาฉัน
Hello, hello, hello.
เออว่าไง
สวัสดีว่าไงพ่อหนุ่ม
เออขอโทษครับ คุณพอจะมีเงินแลกแบงค์ห้าดอลลาร์ไหมครับ
เออขอโทษนะที่รักฉันไม่มีเลย
เท่าไหร่นะ เออแบงค์ห้าดอลลาร์ครับ เออห้าดอลลาร์ใช่ไหม
Yeah.
มีให้แลกไหมครับ เออฉันมีห้าดอลลาร์พอดีอะเพื่อน นี่แบงค์ห้าดอลลาร์ใช่ไหมครับ ผมกลัวเป็นแบงค์ห้าสิบดอลลาร์ เออใช่ใช่นี่เงินพวก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่มีปัญหา
ขอให้เป็นวันที่ดีนะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณมากครับ ที่รักเราไปเลี้ยงฉลองกันดีกว่า
ค่ะที่รัก คุณต้องการที่จะแลกเงินเท่าไหร่เหรอคะ
เออแบงค์ห้าดอลลาร์นะครับ
เออขอโทษทีค่ะ ฉันไม่มีให้แลกหรอก คุณคะจริงๆแล้วมันเป็นแบงค์ห้าสิบดอลลาร์นะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ อ๋อห้าดอลลาร์อยู่ฝั่งนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ห้าดอลลาร์แต่อีกอันนะห้าสิบดอลลาร์
เออขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ บอกว่าคุณจะได้แลกเงินนะคะ
ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันนะคะ
เออ ฉันไม่มีให้นายแลกหรอกนะ แต่นายต้องเอาทางขวามาแลก เพราะนั่นมันห้าสิบดอลลาร์ แต่ว่าตรงนี้น่ะมันห้าดอลลาร์
อ๋อ ขอบคุณมากๆครับลุงขอบคุณอีกครั้งนะครับ
เออไม่เป็นไร
ขอบคุณ เกรงว่าอันนั้นจะเป็นห้าสิบดอลลาร์นะพ่อหนุ่ม เออเอออันนี้ห้าดอลลาร์ใช่ไหมครับนั่นเหรอห้าดอลลาร์ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ แล้วฉันก็ไม่มีให้นายแลกด้วยนะ ขอโทษทีพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
Hello? Hello?
เออเอ้ยพ่อหนุ่ม
Hey, do,
เออมีเงินให้ผมแลกสักประมาณ ห้าดอลลาร์ไหมครับ เออเดี๋ยวฉันขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ ว่ามันมีไหม นั่นใช่ห้าดอลลาร์ของผมหรือเปล่า เออใช่จีนพ่อหนุ่มเอ้ยรอแป๊บหนึ่ง เออไม่มีหรอกนะพ่อหนุ่มอ่านี่ของนาย เออขอโทษทีนะฉันหาแล้วไม่มี
เออไม่เป็นไรครับ
โชคดีนะพ่อหนุ่มขอบคุณมากครับ ขอบใจพ่อหนุ่ม เออเดี๋ยวตังไปเลี้ยงเหล้าเพื่อดีกว่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกพวกพวก จริงแล้วผมไม่ได้ตาบอดหรอกนะ ผมต้องการเงินของผมคืน นี่คุณทำอะไร คุณต้องมีความซื่อสัตย์ให้คนพิการ และนี่คุณทำอะไรลงไปฮะ แต่ผมไม่ได้ตาบอดนะ
เออขอโทษทีพ่อหนุ่มฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำฉันรู้เท่าไม่ถึงการพ่อหนุ่มโทษทีนะ
ก็แค่มีความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์มากกว่านี้ แล้วผมก็ถ่ายหมดแล้วที่ลุงทำน่ะ
เออฉันฉันขอโทษทีฉันรู้สึกว่าฉันเป็นไอ้ตูดหมึกน่ะ
คราวหน้าลุงต้องมีความซื่อสัตย์มากกว่านี้นะ
ได้เลยพ่อหนุ่ม